ป้ายแดงชวนขับในสัปดาห์นี้พบกับกีกี้หรือศักนานา นักทดสอบขาประจำของเดลินิวส์ยานยนต์ มาให้ความเห็นเกี่ยวกับการขับกระบะนิสสันนาวาร่าใหม่ ว่าเป็นรถที่อยากลองขับอีกคันนึง ตั้งแต่แรกที่เขามาเปิดตัวเมื่อปลายปี เพราะจากที่เห็นหน้าตาบอกได้เลยว่ามีจุดที่ชอบเยอะมาก ชอบดีไซน์ภายนอกที่มีความแข็งแกร่งบึกบึน ช่วงล่างเบรกดี นับว่าเป็นวิวัฒนาการของนิสสันทำให้รถมีชีวิตชีวาตอบโจทย์รถกระบะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมกี้นะครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้ผม ภูมิใจมาเสนอรถคันนี้มาก เพราะเป็นรถที่ผม request ในการทดสอบครั้งนี้ เริ่มต้นก่อนนะครับ ผมขอชื่นชมว่า ผมเห็นรถคันนี้ครั้งแรกใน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 คอมในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าแบบว้าวว้าวแบบดูเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยครับเข้ามาเข้ามา ดูดิแบบ คือแบบ you คิดได้ไงอ่ะแบบเท่อ่ะเท่มากเลยอ่ะดูดิ และที่ที่ผมชอบมากคือทำโลโก้ดำอ่ะ คือตอนนี้รถเทรนด์ใหม่อ่ะทุกวันนี้มันต้องเป็นโลโก้ดำหมดแล้วโลโก้โครเมียมมันจบแล้วอ่ะ คือหน้าตามันแบบคือสวยมากอะ you อ่ะดูดิ โอเคไม่ไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่นะ แต่แต่แบบคือที่เหลือสวยมากล้อล้อให้แบบให้ให้สีดำเงามาใช่ครับ กระจกอ่าดำเงาเป็นแบบเนี้ยสวยมากสีเนี่ยผมชอบผมชอบเป็นสีสีเทา ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี หมดทั้งอันนะครับ ที่สำคัญเนี่ย กล้อง สามร้อยหกสิบ ก็คือกล้องรอบคันเลยนะครับ เราสามารถที่ตอนเราถอยเนี่ยเราสามารถเห็นทุก ๆ อย่างกีดขวางรอบรถ ซึ่งผมรู้สึกว่าว้าว ผมเข้าใจว่ากล้องแบบเนี้ยมันจะต้องมีกับรถที่แบบ สิบ ล้านอ่ะ ห้า ล้านขึ้นไปอ่ะเข้าใจใช่ซึ่งแบบ ว้าว คือแบบ ใช้คำว่า impress มากรถคันนี้ เป็นรถที่ข้างหลังค่อนข้างกว้างมากที่ประทับใจนะครับ ผม happy กับสำหรับกระบะไซส์นี้ราคานี้ผม happy กับภายในค่อนข้างมาก สิ่งหนึ่งที่ผม ไม่ชอบอย่างแรกก็คือโลโก้อันนี้ ผมคิดว่าไม่ควรมีโลโก้อันเนี้ย ที่เหลือเนี่ยผมจะผมไม่ชอบ position นั่ง position นั่งสูงเกินไปนะครับผมผมไม่ได้สูงมากผมสูง ร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบหก เก้าอี้สูงเกินไปพยายามปรับให้ลงแล้วลงไม่ได้นะครับ พวงมาลัยเนี่ยอยู่ห่างพวงมาลัยเนี่ยอยู่ห่างผมเกินไป สมมุติว่าตอนนี้ขาผมพอดี แต่พวงมาลัยผมอะเหมือนผมต้องยื่นมือประมาณเนี้ยถึงจะจับพวงมาลัยใช่ครับเพราะฉะนั้นอยากอยากให้ทางนิสสันลองลองดูเรื่องการให้พวงมาลัยเข้าใกล้คนขับมากกว่านี้หน่อยแล้วก็อยากให้เบาะเตี้ยกว่านี้หน่อยผมเชื่อว่าถ้าโรงงานสั่งไปเนี่ยผมคิดว่า cost ที่โรงงานจะเสียแทบจะไม่ไม่แตกต่างกับของเดิมนะครับ เป็นเป็นรถที่ผมเอ่อ อยากใช้ใช้คำว่าอยากที่จะขับคันหนึ่งเลยนะครับ ยอมรับเลยว่าตั้งแต่เห็นครั้งแรกที่หน้าตาออกมาเนี่ยคือจริงๆตอนที่นาวาร่าออกมาเนี่ยเราก็ได้ทดสอบตั้งแต่ก่อนที่รถออกมาขาย ซึ่งก็ประทับใจมากเพราะว่ามีความรู้สึกว่าแบบโอ้ ทำไมช่วงล่างดีขนาดนี้ทำไมเบรกดีขนาดแต่อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้คือตอบตอบโจทย์มากเลยคืออันนี้คือแบบ ถ้าบอกว่า สองพันยี่สิบ กระบะ สองพันยี่สิบสำหรับประเทศไทยอ่ะผมว่าผมว่าใช่อ่ะ คือมันเป็นรถที่หน้า หน้าตาทั้งคันเนี่ย perfect มากนะครับ สำหรับผมนะ ผมว่ามันดูแกร่งมาก ดูแข็งแรงมาก แล้วก็ ผมชอบคอนเซปต์ที่มันเป็นแบบ black อะครับ เป็น black edition คือทั้งกระจังหน้าดำทุกอย่างดำหมดไม่มีโครเมียมเลยนี่ผมชอบเลยโครเมียมมันเหลืออยู่แค่ตรงนี้ที่เดียวไม่ไม่รู้มันมาจากไหนนะครับ แต่ที่เหลือก็คือแบบ ชอบชอบชอบมาก แล้วก็ ไฟหน้าก็เท่มากนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ชอบมากนะครับ กระบะของใส่ของข้างหลังก็เหลือเฟืออยู่แล้วมันก็มันก็ใหญ่ทุกคันอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เท่าๆกันนะครับ ห้องโดยสารถือว่าถือว่าใหญ่มากใหญ่มากๆเลยก็ว่าได้นะครับ สีที่ผมชอบถูกใจที่สุดก็คือสีที่ผมเข้าใจว่ามันเป็น Nardo Grey หรือนิสสันอาจจะเรียกว่า Grey อะไรก็ตาม ออกแบบภายนอก ออกแบบภายนอกเนี่ย ผมชอบทุกอย่างเลย ไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ที่เหลือชอบหมดเลยนะครับ รวมทั้งไฟหน้าไฟท้าย เต็มห้าดาเต็มห้าผมให้สี่คะแนนครึ่งครับสำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับ ดีไซน์ภายใน ข้างในเนี่ยผม ให้ได้แค่ สองดาวครึ่งครับ สองคะแนนครึ่งครับเต็มห้าสองคะแนนครึ่งเพราะว่า คือมันก็โอเคนะ แต่ไม่ชอบหลายจุดก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับสำหรับเครื่องยนต์ ในรถไซส์นี้ แรงเท่านี้ทุกอย่างเท่านี้เนี่ย ผมให้สี่ดาวครึ่งสี่คะแนนครึ่งเต็มห้านะครับสำหรับเครื่องยนต์และเครื่องยนต์และเกียร์เนี่ยให้สี่คะแนนครึ่งเพราะว่าถือว่าดีมากนะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับ ช่วงล่างเหมือนกัน อยากจะให้ห้านะครับแต่แต่ระหว่างหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบจะยังรู้สึกว่าเป็นกระบะอยู่ เพราะฉะนั้นขออนุญาตให้ช่วงล่างเป็นสี่ดาวครึ่งเหมือนกันนะครับ